เอ่อกับสวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้แนวทางแบ่งปันนะครับ เช่นเคย ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับ ฝากผลิตภัณฑ์ของเซยาเฮิร์บและก็ เฮิร์บลดน้ำหนักนะครับ พี่น้องฝากกันไว้แนวทางแบ่งปันวันนี้วันที่ห้านะครับ วันพฤหัสบดี หกสามนะครับพยนะครับ ฝากกันไว้แนวทางแบ่งปันวันนี้ตัวเลข ฮานอยไม่ว่าจะเป็นลาวก็ดีนะครับ วันนี้ฝากกันไว้นะครับ พี่น้อง ที่น่าจะ เป็นนะครับสำหรับตัวเลขเดี๋ยวลงลงให้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ พี่น้อง ฝาก เอฟ ซี นะครับ ผู้อยาก กินอยากทานนะครับทักทายไลน์เข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ลุงของเก่านะครับ พี่น้อง ก็มาพาพี่น้องไปกันต่อกับนี่นะครับ พี่น้องอยากได้นะครับ ทักทายไลน์นะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ มีทุกรุ่นทุก ชนิดนะครับที่เป็นเหรียญรุ่นเก่าๆนะครับ ของหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ พี่น้อง อยากได้เหรียญไหนทักทายไลน์นะครับ ที่ลุงของเก่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ก็มาติดตาม ลุงขอฝากกันไว้นะครับ ให้พี่น้องได้ชมกันอยากได้นะครับ จะมีเหรียญเจริญพรล่างเจริญพรบนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนอย่างไรก็ตามนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ ทักทายแอดไลน์กันเข้ามานะครับ อยากได้ เอาไว้ เป็นบารมีคุ้มครองนะครับ สำหรับเหรียญก็ดีนะครับ ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ เหรียญรุ่นเก่าๆหายากนะครับ เป็นเหรียญที่หายากนะครับ พี่น้อง นี่ครับด้านหน้านะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แนวทางแบ่งปันพี่น้อง ให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับว่า สวยงามมากนะครับ ลุงเก็บมานานนะครับแต่อยากให้พี่น้องได้ บูชากันไปนะครับ เหรียญหนึ่ง สงวนราคาที่ไม่แพงทักทายแอดไลน์เข้ามานะครับ ตาม ลุงของเก่านะครับ ที่เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ เหรียญสวยๆนะครับ นี่คือเป็นพระกิ่งนะครับ และเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ก็ องค์นี้ก็สวยงามนะครับ พี่น้องฝากกันไว้นะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามแล้วก็พระกิ่งทิ้งทวนนะครับ กิ่งทิ้งทวนของหลวง พ่อคูณนะครับ สงวนราคาก็ทักทาย add ไลน์เช่นเคยนะครับเข้ามาที่ลุงถามอยากได้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นไหนอย่างไรก็ตามนะครับพี่น้อง ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมในคลิปนี้นะครับ ฝากกันไว้ที่ เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามาติดตามนะครับลุงลงให้นะครับ ก็สำหรับตัวเลขวันนี้ก็ ลุงก็ขอให้เป็นท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวลุงลงให้ สำหรับแนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ ให้พี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับ ก็ อยากได้เหรียญไหนนะครับ ด้านหน้าด้านหลังดูกันเอานะครับพี่น้อง เหรียญอะไรนะครับยังไงก็ทักทายเข้ามานะครับ นี่ก็เป็นสมเด็จสององค์แล้วก็นางพญานะครับพี่น้องฝากกันไว้ทีนะครับ มาติดตามกัน ใครอยากได้ก็ทักทายกันมานะครับที่ลุงของเก่าก็แล้วกันนะครับอยากบูชา เหรียญก็ดีนะครับ ไม่แพงนะครับ พี่ <coughs> น้อง ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ ฝากกันเข้ามานะครับ ฝากกันไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อะไรก็ทักทายกันนะครับ ที่ลุงของเก่านะครับพี่น้อง ใช่นะครับนี่ก็เป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผู้เข้ามาติดตามสำหรับวันนี้นะครับแนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็น ตัวไหนอย่างไรประมาณนี้นะครับ และก็ ฝากกันไว้ที่แนวทางนะครับ ก็มาติดตามอยากได้ทักทายแอดไลน์เช่นเคยนะครับ นี่ก็เป็นสมุนไพรลดน้ำหนักนะครับ ก็ สำหรับพวกแป้งพวกไขมันพวกน้ำตาลนะครับลดความหิว เผาผลาญไขมันส่วนเกินนะครับ ก็ชับส่วนสัตว์ นะครับ หลังลดกันแล้วนะครับถ้าใครได้กินได้ทานก็คงจะดีนะครับ ตัวยาเฮิร์บลดน้ำหนักสมุนไพรนะครับพี่น้องฝากกันไว้ กระปุกเล็กกระปุกใหญ่นะครับ อยากได้ก็ทักทาย add ไลน์เบอร์เข้ามานะครับที่ลุงของเก่านะครับพี่น้องอยากกินอยากทานกันนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับพี่น้อง ก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็นฮานอยและลาวนะครับพี่น้อง ลงจะลงให้ท้ายคลิปนะครับแคปหน้าจอกัน ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวลงลงให้แนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ ฝาก ก็มาติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็แล้วกัน นะครับ ก็นี่ก็เป็นกระปุกเล็กนะครับอันนี้ก็เป็นเซยาเฮิร์บนะครับ ก็ ก็เรียกเป็น อ่ะ อืม เนาะ หมดแล้วเต็มถาดนั่น โอ้ยที่เห็ดหยังอยู่เนาะอ่ะ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับแนวทางแบ่งปันวันนี้ ก็ราคาอย่างไรแบบไหนนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับ พี่น้องผู้เข้ามา ก็รู้ไว้ใช้ว่านะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับของนี้มีอย.นะครับพี่น้องฝากสมุนไพร ลดน้ำหนักนะครับของ ทางบริษัทนะครับฝากกันไว้นะครับพี่น้อง ผู้เข้ามานะครับ กินอยากทานนะครับเป็นสมุนไพรลดน้ำหนักนะครับแนวทางแบ่งปันวันนี้ ฝากตัวยา เฮิร์บสมุนไพรไว้ด้วยนะครับพี่น้อง ท้าให้ลองนะครับ กล้าการันตีนะครับเห็นผลตั้งแต่ ชุดแรก ที่ท่านรับประทานนะครับพี่น้องฝากกันไว้นะครับ ขอพี่น้องก็มานะครับจงโชคดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็แนวทางแบ่งปันพี่น้องนะครับผู้ที่เข้ามา ถ่ายไลน์เบอร์ได้นะครับที่ลุงของเก่าวันนี้ นี่ก็เป็นนางพญานะครับ พี่น้องอยากได้ทักทายไลน์นะครับ มา ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ นางพญานะครับองค์แดงสวยงามมากนะครับเก่ามากนะครับพี่น้อง ก็สองร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ก็จากกุนะครับพี่น้อง อีกหนึ่งองค์นะครับ ถ่าย add ไลน์นะครับท่านอยากได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็นี่อีกองค์หนึ่งนะครับ เรียกพิมพ์เทวดานะครับ องค์สีแดงสวยงามมากนะครับ พี่น้องอยากได้ทักทาย add ไลน์นะครับสมมติราคาเท่าไหร่ก็ ทักทายกันมาที่ลุงของเก่านะครับ add ไลน์เบอร์ที่ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า สาม สาม หนึ่ง แปด แปดเช่นเคยนะครับ ทักทาย add ไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ก็มีราคาสงวนอยู่ที่ไม่แพงมากนะครับพี่น้อง อยากได้บูชาไปไว้ใช้นะครับเป็นส่วนตัวนะครับ ก็เป็นนางพญานะครับ พิมพ์หน้านางพิมพ์เทวดานะครับนี่ก็เป็นสมเด็จนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ที่เข้ามาทักทาย add ไลน์กันนะครับสำหรับวันนี้แนวทางแบ่งปันพี่น้อง คงจะ ได้เห็นกันแล้วนะครับ ก็อยากได้ทักทาย add ไลน์มากันเลยนะครับที่ลุงของเก่าวันนี้นะครับ ฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยนะครับผู้ก็มาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดติดตามไว้นะครับวันนี้เป็นงาช้างนะครับพี่น้อง สมเด็จงาช้างเก้าชั้นนะครับ แท้ๆของแท้นะครับ พี่น้อง อยากได้ทักทาย add ไลน์นะครับสงวนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ก็ทักทายไลน์เบอร์ add ไลน์เบอร์มานะครับที่ลุงของเก่าก็ดีนะครับ เป็น เป็นงาแจะนะครับสวยงามมากนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ด้านหลังด้านหน้านะครับ นะครับสวยไม่สวยก็ดูเองก็แล้วกันนะครับจริงหรือไม่นะครับ แท้ไม่แท้ก็แล้วแต่พี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมพี่น้อง ลุงคองคอมานานนะครับก็พี่น้องอยากได้ทักทายไลน์นะครับ ก็ ทักกันเข้ามาที่ลุงของเก่าก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ตัวเลขที่น่าจะเป็นท้ายคลิปแล้วนะครับลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ ตัวเลขนะครับจะแตกหรือไม่อยู่ที่ดุลพินิจโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับพี่น้อง ลุงขอฝากไว้นะครับรู้ไว้ใช่ว่านะครับเพื่อเป็นสถิติเท่านั้น อันนี้ก็เป็นฮานอยแล้วก็หวยลาวนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวลุงลงให้นะครับท้ายคลิปนี้นะครับแนวทางแบ่งปันนะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขฮานอยวันนี้รูดกันสามหน่อยนะครับรูดสี่รูดเก้ารูดสามนะครับพี่น้อง ฝากกันไว้นะครับ ก็จะแตกหรือไม่สำหรับวันนี้คืนนี้นะครับวันพฤหัสบดีนะครับนี่คือหวยลาว วันพฤหัสนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วย โปรดวิจารณญาณและในการรับชมก็แล้วกันนะครับไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยณที่นี้นะครับแต่ละคลิปของลุงนะครับมีประโยชน์หรือไม่โปรดวิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดพี่น้องก็กราบสวัสดีครับ